ปารีสแซงต์แชร์แมง บาร์เซโลนา รวมไปถึงยูเวนตุสเข้าข่ายทีมทำผิดกฎแฟร์เพลย์การเงิน บาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมง และยูเวนตุสอยู่ในกลุ่มสโมสรที่ถูกยูฟ่าตรวจสอบ ภายหลังถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎแฟร์เพลย์การเงินในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นข่าวจาก The Times ครับบอกว่าการวิเคราะห์เบื้องต้นของยูฟ่าพบว่ามีมากถึง ยี่สิบ สโมสรที่เข้าข่ายเสี่ยง ซึ่งรวมถึงทีมอย่างอาร์เซนอลและก็โอลิมปิกมาร์เซย์ อย่างไรก็ตามในเวลานี้หลายสโมสรใน ยี่สิบ ทีมเนี่ยยังไม่ได้ส่งตัวเลขบัญชีชุดสุดท้ายให้กับยูฟ่าเช็ค แล้วเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นหลายๆสิ่งอาจเปลี่ยนแปลง ในกรณีของปารีสแซงต์แชร์แมง บาร์เซโลนา และยูเวนตุสแตกต่างออกไป โดยเฉพาะสองทีมหลังเนี่ยยิ่งอันตราย เพราะพวกเขากับเรอัลมาดริดงัดข้อทางกฎหมายกับยูฟ่าเพราะเรื่องของซูเปอร์ลีก รายงานบอกว่าบาร์ซ่ากับยูเวนตุสต่างปฏิเสธที่จะเจรจากับยูฟ่าในเวลานี้ และเวลานี้บทลงโทษที่พวกเขาจะมอบให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงและมาร์เซย์นั้นเป็นเรื่องของเงินเพียงอย่างเดียว โดยทีมแรกนั้นทำตามกฎที่ระบุเอาไว้ไม่ได้เลยตลอดระยะเวลา สาม ฤดูกาลหลังสุด และยูฟ่าก็ให้เวลาพวกเขา สาม ปีเพื่อแก้ไขให้มันถูกต้อง ทีมแชมป์ลีกเมืองน้ำหอมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นขาดทุนฤดูกาล สามสิบ ล้านยูโรตลอดเวลา สาม ปีหลังสุด ส่วนในรายของอาร์เซนอลนั้นรายงานบอกว่าพวกเขาขาดทุนกว่า สองร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ในช่วงเวลา สาม ปีหลังสุด ขณะที่กฎหมายของยูฟ่าอนุญาตให้ไม่เกิน สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตลอดช่วงเวลา สาม ปีหลังสุด อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลเชื่อว่าพวกเขาปฏิบัติเป็นไปตามกฎแฟร์เพลย์การเงิน และยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางยูฟ่า นอกเหนือจากนั้นครับยังมีทีมอย่างเช่นอินเตอร์มิลานและโรม่าที่อยู่ในข่ายผิดกฎแฟร์เพลย์การเงินด้วย ซึ่งพวกเขาได้พูดคุยกับยูฟ่าถึงเรื่องนี้ ทั้งนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หรือว่าฤดูกาลปัจจุบัน จะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่พวกเขาใช้กฎแฟร์เพลย์การเงินในแบบปัจจุบัน ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปยูฟ่าจะมีกฎใหม่ที่กำหนดเพดานการใช้จ่ายในด้านค่าเหนื่อย ค่าตัวและค่าเอเย่นโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากรายได้ สำหรับฤดูกาลหน้าจะถูกกำหนดไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมด ปีถัดไปจะลดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเหลือเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้การเงินของสโมสรจะได้รับการตรวจสอบตลอดปีในช่วงเวลาแตกต่างกัน ตราบเท่าที่พวกเขายังเล่นในฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นข่าวคราวของกฎทางด้าน กฎแฟร์เพลย์การเงินก็คือ Financial Fair Play นะครับ ที่ตอนนี้ บาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมง รวมไปถึงยูเวนตุส กำลังเข้าข่ายทีมที่ทำผิดกฎ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาความผิดพวกเขาได้หรือเปล่าสำหรับยูฟ่านะครับ ก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังนะครับในช่วงดึกแบบนี้ครับผม